มาดูข้อ 21 นะครับกำหนดให้ อันนี้คือ u นะครับกำหนดให้ u นะครับ พิมพ์ตกนะครับ u เวกเตอร์ u นะครับเท่ากับ 2i ลบ j บวก 2k นะครับแล้วก็เวกเตอร์ v นะครับเท่ากับ i บวก 2j ลบ 2k นะครับเวกเตอร์ข้อใดต่อไปนี้ไม่ตั้งฉากกับเวกเตอร์ u cross v นะครับข้อนี้การจะเช็คว่าตั้งฉากไม่ตั้งฉากเราต้องเช็คเราต้องหา u cross v ออกมาก่อนหลังจากนั้นพอได้ u cross v มาแล้วเราต้องหาว่า dot product ของตัวไหนนะครับของข้อไหนที่ dot กับ u cross v แล้วไม่เท่ากับ0นะครับไม่เท่ากับ0ถ้า dot ตัวไหนไม่เท่ากับ0หมายความว่าไม่ตั้งฉากนะครับกับ u cross v เพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยว่า u cross v เนี่ยเท่ากับอะไรนะครับคราวนี้ผมเขียนตัวนี้ในรูป matrix แล้วกันนะครับก็เป็น2ลบ1แล้วก็2นะครับ cross กับ นะครับ1 2แล้วก็ลบ2นะครับคราวนี้ผม cross ตัวนี้ออกมานะครับทำยังไง เอาแบบเร็วๆนะครับก็คือถ้าสมมติว่าผมจะหา coordinate ตัวแรกออกมา ผมให้ผมตัดตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัว2ตัวบนนะครับตัดตัวบนออก นะครับตัวบนออกคือ2กับ1ผมก็จะเหลืออย่างผมทำออกข้างนอกให้ดูนะครับ2 1 2นี่ครับแล้วผมก็หา det นะครับหา det determinant นะครับได้อะไรเอ่ยก็2ลบ4เท่ากับลบ2นะครับผมก็ใส่ลบ2ตรงนี้ออกไปตัวที่2ผมก็ตัดตัวกลางออกไปนะครับผมก็จะได้เป็น2 1 2ลบ2นะครับหา det นะครับก็จะเป็นลบ4ลบ2เท่ากับลบ6แต่ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับตรงนี้เราจะไม่ ใส่ตัวลบเข้าไปเลยนะครับเราต้องคูณลบก่อน1ตัว นะครับ แล้วก็สุดท้ายตัดแถวสุดท้ายออกนะครับก็จะกลายเป็น2 1 2แล้วก็ลบ1นะครับโทษทีลบ1แล้วก็2นะครับในตัวนี้2หา det นะครับก็จะกลายเป็น4บวก1เท่ากับ5นะครับตัวนี้ก็จะเป็น5ใส่ไปเลย อันนี้เพราะฉะนั้น ที่เราได้เวกเตอร์ที่เราได้นะครับก็คือ จะเป็นลบ2 6แล้วก็5นะครับ ขออนุญาตลบตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ นี่เราสามารถทำได้นะครับ ไปเช็ควิธีการทำนะครับของการ cross vector นะครับว่าทำยังไงคราวนี้ถ้าเกิดเรารู้วิธีการ cross แล้วต่อไปก็ไม่ยากละคราวนี้เรามาเช็คแต่ละข้อกันดีกว่าว่าแต่ละข้อข้อไหนที่ไม่ตั้งฉากนะครับก็คือเราต้องเอา dot product มาคูณมาลอง dot กันนะครับ ผมเช็คข้อ 1 ก่อน คราวนี้ผมลอง dot uv นะครับ u cross v ที่ผมมีนะครับที่ผมเพิ่งหาได้ผมลอง dot กับ ตัว 3 3i บวก j นะครับ ผมเขียนเป็นแมทริกซ์ก็ได้นะครับ หรือเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเวลา dot กันทำยังไงเอ่ย ก็คือเอาแต่ละตัวนะครับ แต่ละ coordinate นะครับ ก็คือ 3 ไปคูณกับลบ2นะครับ ก็จะเป็นลบ6นะครับ แล้วก็ 1 คูณกับ 6 ก็เป็นบวก6นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ 0 ออกมา ข้อ 2ผม dot เลยดีกว่านะครับ ไม่เขียนนะครับ ก็จะเป็น dot กับข้อ 2 นะครับ ก็ coordinate แรกก็เป็น 1 ก็กลายเป็นอะไรครับ เอาลบ2คูณกับ 1 นะครับ2คูณ1บวกอะไรเอ่ยลบ2คูณ1บวกกับลบ3คูณกับ6นะครับ แล้วก็ ลบบวกกับ4คูณกับ5นะครับ ก็กลายเป็นอะไรเอ่ยลบ2ลบ18บวก20นะครับ ซึ่งเท่ากับ0เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งฉาก ข้อ 3 นะครับ ผมเอาเป็น 4 คูณกับลบ2บวก3คูณกับ6บวกกับลบ2คูณกับ5นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ8บวก18ลบ10นะครับ เหมือนเดิมครับ เท่ากับ0เพราะฉะนั้นตั้งฉาก ข้อ 4 ล่ะข้อ 4เราก็ทำคล้ายๆกันนะครับ1คูณกับลบ2บวกกับ1คูณกับ6นะครับ แล้วก็บวกกับลบ1คูณกับ5นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบ2บวก6ลบ5นะครับ จะเห็นว่าข้อนี้นะครับ เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นเราได้เลยตอบเลยนะครับ ก็คือตอบ4นะครับ ซึ่งไม่ตั้งฉากนะครับ เอามาเช็คข้อ 5 ด้วยก็ได้นะครับ ก็ j นะครับเป็นลบ5คูณกับ6นะครับ บวกกับ6คูณกับ5นะครับ ก็จะเป็นลบ30บวก30นะครับ เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วคือตอบข้อ 4 นะครับ